สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อ่า คลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ตั้งใจจะทำคลิปขอบพระคุณ อ่า ท่าน เอฟ ซี ที่ท่านได้ส่งของมาให้เด็กๆนะคะ ช่องถุงทองแมวสามขานะคะ คือท่านได้คอมเมนต์ในคอมเมนต์ว่าของจะมาถึงอีก สองสาม วัน แต่ว่าของมาถึงแล้วนะคะ มีอาหารของขาว ขนมของแมวนะคะ แล้วก็มีอาหารเม็ดของแมวเด็กนะคะ ขออนุมาอนุโมทนาบุญให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆ อย่างช่องถุงทองแมวสามขานี้นะคะ บางท่านก็ได้ส่งอาหารมาให้กินมาบำรุงคนเลี้ยงแมว ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เป็นความห่วงใยเล็กๆที่ผู้รับชื่นใจมากเลยนะคะ เพื่อจะมีแรงกำลังกำลังกายกำลังใจได้ต่อสู้ ดูแลเด็กๆต่อไปนะคะ อันนี้ก็เด็กๆในบ้านนะคะ ถ่ายเด็กๆในบ้านให้ได้ชมกันนะคะ คือบางทีอยากจะทำคอนเทนต์ที่แบบว่าดูแล้วอยากดูอีกอะไรเงี้ย ก็อยากทำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าด้วย ด้วย ด้วยที่เรามี มีงานประจำ แล้วก็เราบางทีกลับมาเหนื่อยๆ เราก็แค่ดูแลเด็กๆเราก็เหนื่อยแล้วเงี้ยค่ะ ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำคอนเทนต์อะไรแบบไหน ก็เลยเอาอิริยาบถของเด็กๆมาให้ชมกันก่อนนะคะ อ่า ช่วงปิดเทอมน่าจะมีอะไรที่มีความคิดที่สร้างสรรค์ มี มีเวลาให้กับสมองเยอะกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็คือ อ่า มันยัง มันหลายอย่างนะคะ มันหลายอย่าง ทั้งแมวป่วยนะคะ แม่เฟื่องก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ คุณหมอก็ไลน์มาบอกว่าเขากินอาหารได้เรื่อยๆ ขับถ่ายปกติ แผลแดง แผลแห้งดีไม่มีหนองนะคะ นุกก็คิดว่า อ่า อยากจะให้น้องอยู่วันเสาร์อีกสักวันนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ก็ไปรับน้องนะคะ เพราะว่าถ้าเขาอยู่กับนุกอะ นุกก็ไม่แน่ใจว่านุกจะป้อนยาเขาได้ไหม จะล้างแผลเขาได้ไหม นี่กลัวมากนะคะ กลัวข้อนี้มากเลย แล้วนุกจะได้จัดเตรียมที่ทางให้เขาอยู่นะคะ เอากรง อ่า อาจจะเอากรงข้าง ข้างในบ้านออกมาให้เขานะคะ กรงสีขาวที่คุณหมอและภรรยาท่านส่งมาให้นะคะ จะได้ใช้ประโยชน์นะคะ ซึ่งนุกไม่เคยทิ้งนะคะ คือท่าน เอฟ ซี ให้อะไรมานุกไม่เคยทิ้งนะคะ นุกยังเก็บไว้เผื่อว่าวันข้างหน้าเราจะต้องใช้ประโยชน์นะคะ ก็หญ้าเทียมนุกก็เก็บไว้นะคะ เผื่อว่าหน้าหนาวเราอาจจะได้ปูให้เด็กๆในกรงนะคะ เพราะว่ามันจะอุ่นนะคะ มันจะอุ่น มันจะไม่ระคายเคืองเหมือนหน้าร้อน นั่นแหละค่ะ พวกสแลนพวกอะไรเนี่ยนุกก็เก็บไว้หมดเลยนะคะ เราจะเอามาใช้ประโยชน์ในยามที่มันต้องมี มัน มันจำเป็นต้องใช้อย่างเงี้ยนะคะ ถ้ายังไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ก่อนเงี้ยนะคะ ยังไงก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่เมตตาค่ารักษาแม่เฟื่องด้วยนะคะ อ่า ตอนนี้ก็รอดูค่าใช้จ่ายนะคะ ว่าจะเท่าไหร่เมื่อ เมื่อ เมื่อถึงวันที่แม่เฟื่องใกล้จะ ใกล้จะออกจากโรงพยาบาลนะคะ มันจะมี มันจะมีพอเหลือให้ขาวได้ทำวัคซีนเข็มสองไหมนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็มาทำงานตามปกตินะคะ มาทำงานตามปกติ ก็เอ่อ เมื่อวานเนี้ย เมื่อวานเนี้ยก็เคลียร์ เคลียร์พื้นที่ตรง อ่า หน้าต่างอีกฝั่งทาง ทาง ทางขาวอะค่ะ ทางกรงขาวอะ ว่าจะเอากรงออกมาไว้ แต่ตอนเช้ามันมีแดดนะคะ มี มันมีแดดออกผ่านออกมาถึงกรง เดี๋ยวก็จะหาวิธีแก้ไขนะคะ หาวิธีแก้ไข ให้ขาวได้อยู่ในกรง เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ให้แม่เฟื่องเขาได้อยู่ในกรง ถ้าเขาออกมานะคะ เขาออกมา แผลเขาถ้าไม่ไปซุกซน ถ้ายังอยู่ในกรงก็น่าจะ น่าจะดีขึ้นดีขึ้นนะคะ แผลของแม่เฟื่อง แห้งนะคะ แห้ง แห้ง แดง คือถ้าคุณบอกว่าถ้าแผล ถ้าแผล ถ้าแผลดีมันจะแดงนะคะ มันจะแดงแล้วมันจะไม่ มันไม่มีหนองแล้วนะคะ แผลแม่เฟื่อง เขากินอาหารเองได้ เขาคงสบายตัว เขาคงจะไม่เจ็บแล้วเท่าไหร่ละค่ะ ไม่เจ็บเท่าไหร่แล้วนะคะ ถ้าเราไม่พาเขาไปป่านนี้ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้แม่จำปานะคะ แม่จำปาชอบเล่น ชอบเล่นนะคะ หน้าบ้านตอนเช้าจะประมาณนี้นะคะ จะ จะน่าอยู่นะคะ หน้าบ้านตอนเช้าจะมีแดดอ่อนๆ เพื่อเด็กๆเขาจะได้รับแสงแดดกันนะคะ เนี่ยนะคะ ช่วงประมาณ เจ็ดโมงเช้านะคะ เนี่ยค่ะ เอ่อ ต้นไม้ต้นไผ่เงินก็สวยนะคะ สวยเขียวขึ้นนะคะ อันนี้แม่จำปีนะคะ